สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันจากเอฟซีทางร้อยเอ็ดครับ เพิ่นเว้าความฝันสู่บ่าวหน่องฟัง เพิ่นบอกว่าให้แปลซอยนำแน่ ให้แปลซอยนำ เพราะว่าเพิ่นฝันบ่เห็นตัวเลขครับ เพิ่นฝันบ่เห็นตัวเลข เพิ่นฝันเห็นแต่ตัวบุคคล แล้วก็ฝันเพิ่นเป็นคือปริศนา เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแปลเป็นจั่งใด แต่ว่าบทสรุปสุดท้ายแล้ว เพิ่นก็ฮู้ว่าผู้นั้นเป็นไผนะครับเนาะ แต่ว่าก่อนสิไปฮู้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟัง ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ผู้ใดหลายคนครับให้เลขมา แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้มาเว้านะครับเนาะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้มาเว้า เดี๋ยวสิค่อยทยอยเว้าทีละคนนะครับเนาะ น้องตุ๊กตาครับ เพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่องอยู่ร้อยเอ็ดครับ เพิ่นขอไลน์บ่าวหน่องมาแล้ว เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าในฝันเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ เพิ่นเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ แม่เพิ่นเป็นคนซ้อนท้าย ขับรถไปในสถานที่สถานที่ใดหนึ่งนี่ล่ะ ในถนนนี่ล่ะ บัดนี้เห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งปั่นจักรยาน เห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งปั่นจักรยานครับ ก็เหลียวเห็นนี่แหละ ก็เหลียวเห็นเป็นคน เป็นผู้เฒ่าปั่นจักรยาน ลาวก็ว่า ลาวก็คิดทำนองว่า เอ๊ะ ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นผู้ใด คือจั่งบ่เคยเห็น จั่งซี้นะ บัดนี้ผู้เฒ่าผู้นั้น เพิ่นก็ปั่นจักรยานนำหน้าออกไป เพิ่นก็เลยว่า ปะ ลองขี่รถตามก้นรถพ่อใหญ่นี่เบิ่งก่อนนะ เพิ่นว่า ว่าลาวสิไปไส เพราะว่าลาวบ่เคยเห็น บัดนี้ลาวก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์นั่น แม่ซ้อนท้าย ขี่มอเตอร์ไซค์นำก้นกันไป เพิ่นก็เลยคุยกันไปล่ะกับแม่เพิ่นว่า ว่าถ้าเบิ่งว่าผู้ชายคนนี้เป็นไผ ไปได้สักระยะหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเลี้ยวลงไปในซอย เลี้ยวลงไปในซอยเหมือนทุ่งนา เพิ่นว่า เลี้ยวไปในซอย แล้วก็ไปหยุดอยู่กระท่อมแห่งหนึ่ง เพิ่นว่าซี้ ไปหยุดอยู่กระท่อมแห่งหนึ่ง พอบัดนี้เพิ่นก็เลยจอดรถไว้ เพิ่นก็เลยย่างลงไปกับแม่ ไปเบิ่งว่าผู้ชายคนนั้นย่างเข้าไปในกระท่อมหรือเถียงนานี่ล่ะ ประมาณนี้นะ เถียงนา พอบัดนี้ย่างไปวนหา ก็บ่เห็นผู้ชายคนนั้นเด้ เห็นแต่จักรยานน่ะ จอดพิงอันเถียงนาไว้ พอบัดนี้ บัดสิออกไป ก็มาเห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่ในกระท่อมหลังนั้น และเพิ่นก็ส่งรูปหลวงปู่สวงมาให้เบิ่งว่า รูปนั่นเหมือนกับในฝันเลยเพิ่นว่า รูปที่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่า รูปแบบนี้ล่ะ บ่าวหน่อง ที่หนูฝันเห็น แล้วก็เห็นเป็นรูปหลวงปู่นั่งแบบนี้เลยว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า จักสิแปลเลขจังใดเด้อบาดนี้ บ่าวหน่องเลยว่าเดี๋ยวสิเอามาเว้าลงช่อง บ่าวหน่องเห็นว่าที่บ่าวหน่องบอกว่ารอเลข ที่ได้เลขมาก็คือเลขอายุคนฝันแค่นั้น มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็บ่มีเลขทะเบียน อันก็ได้แต่อายุคนฝันกับอายุแม่เพิ่น อายุคนฝันนี่ 31 ปี แต่บ่าวหน่องขอมานะ เอามาประกอบกันซื่อดอก อายุคนฝันนั่น 31 ปี อายุแม่เพิ่นนี่ 55 ปี แปลซอยเพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ แปลเป็นจังใด คันเว้าในจักรยาน บ่าวหน่องก็แปลได้แต่ล้อรถเท่านั้นแหล้ว กลมๆ สองล้อก็เป็นศูนย์ล่ะ หรือสิเอาหลวงปู่มาใส่เป็น 9 บ่ 9 หรือ 8 หนิ คันฝันเห็นพระ ประมาณนี้บ่ 800 900 บ่ ก็บ่แน่เด้อครับเด้อ ลองเบิ่งเด้อ และผู้ใดแปลได้ตัวใด แปลซอยกันครับ แปลซอยกันเนาะ แปลซอยกัน เอาเลขปริศนามาให้เบิ่งอีกแล้ว นี่แหละ เราก็เลยงงว่า เฮาสิแปลเลขจังใดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ว่า ห่วย คือฝันดีแท้ ลาวก็ว่าลาวก็บ่เคย ลาวบ่เคยไปไหว้หลวงปู่สวงทางใดเลยเพิ่นว่า แต่ว่าจังใดคือจังฝันเห็นหลวงปู่สวง บัดนี้ลาวก็เลยว่า คันบ่าวหน่องไปขอเลขหลวงปู่สวงหม่องใด ให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า ว่ามีจักรยานจอดอยู่ข้างกระท่อมปู่บ่เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ว่า อ้าว เดี๋ยวคันบ่าวหน่องได้ไปกระท่อมหลวงปู่หรือว่าไปหม่องใด ถ้าเห็น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เพิ่นว่าเอาแบบที่เหมือนในฝันเด้อเพิ่นว่า ที่มีอันนี้รถจักรยานจอดอยู่ข้างกระท่อมเพิ่นว่า จอดอยู่ข้างเถียง บ่าวหน่องว่า อ่ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง จังใดก็ลองแปลเด้อครับเด้อ แปลซอยกันครับ แปลซอยกัน บ่าวหน่องก็แปลได้ส่ำนี้ล่ะ 900 800 นี่ล่ะเด้อ แปลซอยๆ กันนะครับเด้อ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง ผู้ใดแปลได้ตัวใด คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์บอกกันนะครับนะ ผู้ใดมีฝันส่งมา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าลงช่อง ผู้ใดฝันแล้วแปลบ่เก่ง เอามา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาลงช่อง เพื่อจะแปลฝันไปนำกันนะครับเนาะ จังใดงวดนี้ ผู้ใดแปลได้ตัวใด อย่าลืมซื้อไว้นำแน่ล่ะ ซื้อติดๆ ไว้นะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขที่เจ้าของแปล เดี๋ยวน้องเขาสิเข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวน้องเพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง จังใดงวดนี้วันที่ 1 มิถุนา เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน เดี๋ยวรอเจ๊ออนอยู่ เจ๊ออนเมืองเลย บ่ทันได้เลขวิ่งนำเพิ่นอยู่นี่ แล้วก็หลายๆ คนเนาะ พ่อสุพจน์แหน่ แม่ศรี แม่วาด หรือว่าน้องลาน้อยก็บ่ทันเห็น และหลายๆ คน ตอนนี้ก็หลายคนให้เลขมาแล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองแปลฝันซอยกัน ได้เลขตัวใด หรือเป็นจั่งใด เข้ามาคอมเมนต์คือเก่าเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วบ่าวหน่องก็เอาเลขลงให้เบิ่งแล้ว เลขพ่อเลขเด็ดแน่ แล้วก็เลขอันผู้ใดล่ะ ที่ลงก่อนหน้านี้ บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ฝากขอบคุณนำ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มีน้อยก็ซื้อตามน้อย มีหลายก็จั่งซื้อหลายนะครับเนาะ อย่าซื้ออันอิหยังอะ เฮาก็ซื้อตามกำลังเฮานั่นล่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอเลขตาไค ตอนนี้ไปหารถอยู่ ไปหารถตาไคอยู่ ไปหารถคันสีแดง พี่เพิ่นอันฝากมาให้บ่าวหน่องไปซื้อรถมาถวายตาไค แล้วก็เพิ่นบอกว่าเอาคันสีแดง เอาคันสีแดง แต่ว่าคันเป็นไปได้ ขอคันที่มีเลข เพิ่นว่า อยากส่องเลขทะเบียนรถตาไค เพิ่นว่าตาไคมักเลข เอ้ย มักเลขรถ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าเลขสังเกตเบิ่งเลขรถตาไคที่เข้ามาตลอดเนาะ ก็คือ 898 ก็เข้ามาแล้ว ก็เป็นรถคันสีแดง 17 ก็เป็นรถคันสีแดง แล้วก็ 90 แล้วก็มา 90 อีกรอบหนึ่ง ก็เป็นรถคันสีแดง เหลือ 911 เหลือ 911 ยังบ่ทันออก เดี๋ยวมันก็สิออกครับ 911 อย่าถิ่มเด้อ 911 จะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 มิถุนา 67 สวัสดีครับ